สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม theHunter Call of the Wild อีกครั้งหนึ่งนะครับ ใช่แล้วเรามาล่าสัตว์อีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับ แล้วก็สัตว์ที่ผมจะล่าใน part นี้นะครับ ผมกะว่าผมจะล่าหมาป่านะ <laughs> โคตรโหดเลยว่าล่าหมาป่า ล่าสัตว์กินเนื้อทุกคน คิดดูอันตรายแค่ไหนครับ เออเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ แต่โดยความคิดส่วนตัวเนี่ย ผมคิดว่าสัตว์กินเนื้อเนี่ยน่าจะล่าตอนกลางคืนนะครับ เพราะงั้นเราจะนอนก่อนนะอะจืบโอ้โห ตอนนี้เที่ยงนะครับ อ่า นอนเข้าไปเลย เอาเป็นสักสามทุ่มแล้วกันนะครับเอ้ย นี่สามทุ่ม โอ้โห นี่มันสี่ทุ่มแล้วเนี่ย อ่า นี่สามทุ่ม โอเค นอน อุ้ย นอนนี่เสียตังค์ด้วยเนี่ย โอ้ย ค่าเตียงนี่ไม่ใช่แพงๆ เอ้ย ไม่ใช่ถูกๆ <laughs> อะไรค่าเตียงไม่ใช่แพงๆวะ เออ ผีหลอกเอ้ย เฮ้ย ไม่อยากคิดเลยครับคุณผู้ชมว่าจอผมเนี่ยมันจะมืดขนาดไหนนะ เออ เอากดทีนี่คืออะไรเนี่ย ทีคือพิมพ์เหรอ ไฟฉายอ่ะ อย่าบอกนะว่าไม่มีไฟฉาย ไม่จริงใช่ไหมอ่ะ ไม่จริงใช่ไหม ต้องหาไฟฉายแป๊บนึงทุกคน โอเคครับทุกคนผมหาไอเทมประเภทไฟฉายไม่เจอนะครับ เพราะงั้นเรามานอนต่อให้มันเป็นตอนเช้าดีกว่า หรือไม่ก็เป็นตอนเช้าตรู่นะครับ บางทีมันมืดเกินไปมันมองไม่เห็นจริงๆนะ เออ มองไม่เห็นเลยอ่ะ อุ้ย นอนห้าร้อยเลยเหรอ แพงจังอ่ะ เอาตีห้าแล้วกันนะ เออ ต่างประเทศนี่ตีห้าน่าจะแบบสว่างสว่างมืดๆอยู่นะครับ แบบว่าช่วงเวลาผีออกอะไรเออโห เฮ้ย ฝนตก เฮ้ย จะเจอลายไหมเนี่ย โอ้ เอาล่าล่าล่า อันนี้ผมจะเดินมั่วเลยนะครับ แล้วก็ผมไม่เคยรู้เลยนะครับว่าการล่าหมาป่าเนี่ย เราควรล่าช่วงเวลาไหนนะ ก็อาจจะมั่วๆไปบ้างนะครับ หรือไม่ก็อาจจะไม่เจอหมาป่าก็ได้ แล้วก็แค่พูดไปงั้นแหละ เจอตัวอะไรเราก็ล่ามาแหละทุกคน อย่าพูดพร่ำทำเพลง มองหารอยเกิบหมาป่าให้ดีๆนะ ที่ไหนเนี่ย โอ้ เรากำลังจะไปข้างแหล่งน้ำนะครับ แหล่งน้ำขนาดใหญ่ ลุ่มน้ำนี้นี่น่าจะมีจระเข้เคมันอยู่แน่นอนนะครับ ระวังตัวไว้ด้วย รู้สึกว่าเป็นแบเกียมเลย ฮัลโหล สัตว์เอ้ย นี่ไง รอยตีน รอยตีนเนาะ อะเจี๊ยบ โอ้โห กวาง หมดอารมณ์กันเลยทีเดียว อะไรเนี่ย กวางอีกแล้ว โอ้ย ไม่ใช่ซานต้า ไม่ได้ใช้กวางเยอะขนาดนั้นเว้ย โอเคโอ้เราน่าจะต้องเดินทางเข้าไปที่ป่าดิบชื้นนะครับเฮ้ย โอ้ นี่คือแบบเสียงปืนเหรอเสียงนักล่าคนอื่นมีนักล่าคนอื่นอยู่กับเรากันเหรอเนี่ย เฮ้ยเอ้ย โอ้หมีดำ ไปไหนอ่ะ หมีดำไปทางไหนครับ เออเราจะเปลี่ยนเป้าหมายนะเปลี่ยนเป็นหมีไง ดูจากสภาพรอยเท้าเนี่ย เออ เอาไม่ใช่ไม่ใช่รอยเท้าเอ้ยหรือว่ารอยเท้าวะ เออไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่ว่าดูจากสภาพเนี่ยน่าจะเป็นการเดินไปทางนี้นะ ปุ๊บ ขี้โม้ชิบหายเลยเอ้ยมีรอยเท้าเดียวนี่หมีมันใช้วิชาตัวเบาไต่ต้นไม้ไปหรือไงวะ เออ เอาเอาไม่ไม่หาแล้วก็ได้หมีอ่ะเออเดี๋ยวเอ้ยอ๋อโอเคนี่มันของกวางนะครับ เดี๋ยวโชคชะตาก็คงพาเราไปเจอหมีเองแหละทุกคนเฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง ล่าหมีต้องใช้ลูกซองนะทุกคนจำเอาไว้นะครับ ปึ๊บทางนี้ถึงไหนละโอเค ระวังตัวไว้นะทุกคนไม่ล่างไม่ลงไม่ล่าและหมาป่านะครับหาไม่เจอหาหมีดีกว่า เฮ้ยมันน่าจะหาน้ำผึ้งอยู่แถวต้นไม้ป่ะหมีอ่ะหมีกินน้ำผึ้งจริงป่ะวะ เออสงสัยเลยเนี่ย หมีภูกินน้ำผึ้งอ่ะแต่หมีดำมากินน้ำผึ้งป่ะ เออโอ้ยทางลาดชัน ระวังลื่นกัปตันระวังลื่น หมีหมี เฮ้ย หมีนี่เสียงร้องยังไงนะแบบ หรือว่า เออนี่คือเสียงร้องหมีป่ะแบบถ้าเราทำเสียงร้องเฮ้ย อะไรวัวเหรอ โอ้ยเอ้ยอะไรเนี่ย โอ้ย อะไรเดี๋ยว <laughs> ตัวตัวอะไรของมันวะ กวางหมูป่าอะไรแบบนั้นป่ะ เฮ้ย อะไรของมันเนี่ย เอาหาทางขึ้นไม่เจอเลยทีเดียว จู่ๆมันก็ <laughs> จู่ๆมันก็โผล่มาจากไหนก็ไม่รู้ เอาเอาขึ้นไปไหวแล้วทางลาดเกิน รอยหมีไม่เจอแล้วเนี่ย โอ้ย อ๋อเอ้ยเป็นกวางกวางที่เขาใหญ่กวางมูสป่ะ เออนี่ไงมูสจริงด้วยมันเขียนว่ามูสนะครับบูฮสเกิบหมีหายไปไหน ร่องรอยของเกิบหมีนั้นหายไปหายไปได้จังไหนก็ไม่รู้ อ๋อบางทีถ้าเกมนี้สมจริงนะครับฝนเนี่ยมันอาจจะชาล้างรอยรอยตีนหมีก็ได้นะ อ่ะเราลองเดินหามูสแทนแล้วกันนะครับบางทีไอตัวเมื่อกี้อาจจะเป็นมูสก็ได้ <laughs> มันคือไอตัวที่วิ่งชนเราเมื่อกี้ใช่ป่ะมูสอะ <laughs> เอ้า มูส เจ้าเดินไปทางใส เฮ้ย หมีปะ เอ้า มูเหรอ มู มูเสียงงี้เหรอ เฮ้ยโอ ไอ้มูดมันเสียงงี้เหรอ เอาผิดปืน เออ ไม่เหมือนมูดเลย เอ้า ไม่ตายด้วย น่าจะเป็นคนเหล็กสีมากกว่าผมว่า เฮ้ย เอาให้ชัวร์ไม่ตายหรือไม่โดน โอเค โดนนะครับ แต่ไม่ตาย <laughs> อ๋อ มันวิ่งไปข้างล่างนะ ทางนู้น ทางนู้น ตามมูสไป ตามรอยเลือดนะครับ ใช้จมูกดมเลือดเลือด ฟุตฟิต ฟุตฟิตเลย ทางนั้น ว่าแต่มันกวางมูสมันไม่มีเขาเหรอ เออ หรือว่ามันเป็นแบบตัวเมียไม่มีเขา ตัวผู้มีเขาอะไรแบบนี้หรือเปล่า เออ ผมก็ไม่ได้เป็น เอฟ ซี กวางมูสด้วยเลย ไม่รู้นะครับ ขอโทษด้วย อืม ป่าไม้สวย เอาจริงนะครับ ตอนเนี้ยผมมีปัญหากับคลิปมากเลยนะ คือ render แล้วคลิปมันไม่ได้ชัดเท่ากับ มันชัดน้อยกว่า ไอเนี่ย คลิปหลักเยอะมากเลยนะครับทุกคน ขอโทษด้วยนะ บางทีคุณผู้ชมที่เห็นภาพเนี่ยอาจจะแบบ เฮ้ย ทำไมเกมไม่ค่อยสวยจริง เกมภาพมันสวยมากนะ อันนั้นคือตัวที่เราต้องล่าสังหารใช่ปะ ใช่แหละ ไม่ใช่ได้ไง วิ่งอีกเออ ไม่ยอมตายสักทีวะ เอ้ย กระสุนนะ ไม่ใช่กระสุนอัดลม เนี่ยกระสุนเหล็กนะเว้ย โอ้ย น่าจะลื่นตายเนี่ยตรงเนี้ย <laughs> อ้าว นี่ ตามรอยเลือดไปเลยครับทุกคน วิ่งเลยอะ เฮ้ย อะไรเอ่ยบนแผนที่ อย่าบอกนะว่า โอ้โห เรา <laughs> กวางมูสพาเรามาใกล้กับอะไรเอ่ย อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับทุกคน น่าจะเป็นของเกี่ยวกับเนื้อเรื่องนะ จริงๆเกมเนี่ยเหมือนจะมี quest ให้ทำด้วยนะ แต่ว่าใครสนนะ เรามาแค่ล่าสัตว์นะครับ เออ เรามาล่าสัตว์มันๆกันเว้ย เออ ไม่สนเนื้อเรื่อง ล่าสัตว์อย่างเดียว จะหนีไปได้ไกลแค่ไหนกันเชียวมูส เออ กระสุนกำลังปักเข้าที่หัวใจของนายอยู่นะ แล้วจะวิ่งไปตายที่ไหน ตายใกล้ๆไม่ชอบ ชอบตายไกลๆ ต้องให้คนเดินตามไง จะได้รู้สึกแบบว่าสำคัญนะ เออ เรียกว่าสำคัญตัว นี่ น่ายิงเข้ากระบาลอีกนัดหนึ่งจริง <laughs> เกมนี้มีกดเดินไหม ไม่วิ่งอ่ะ อ้าว ไม่วิ่งแต่เป็นเดินอ่ะ เดินช้ากว่าเนี่ย เดินแบบสโลว์เลยอ่ะ ไม่ต้องยองด้วยอ่ะ เร็วกว่ายอง แต่ช้ากว่าเดิน อะไรวะ คานเหรอ อ๋อ เฮ้ยหมีเฮ้ยกำลังคุยกับมูดอยู่เหรอหวัดดีพวกเป็นไงบ้างโอ้ช่วงนี้ไม่ค่อยดีเลยว่ะถูกยิงเข้าที่กระบาลสองนัดแม่งโคตรเจ็บเลย ใครจะมาช่วยรักษาได้บ้างวะโทรเรียกหมอได้หนึ่งเก้าหนึ่งอ่ะ <laughs> มันคุยกันงี้ไหม เออ ถ้าสัตว์พูดได้นี่น่าจะเป็นสีสันแก่โลกมากเลยเนี่ยแล้วก็เกิดการยึดอำนาจนะครับยึดอำนาจของลิง แล้วก็ย้อนกลับสู่วานอนอีกครั้งหนึ่ง <laughs> เฮ้อเฮ้อ มาแล้วมาแล้ว ไอตัวไหนคือตัวที่ผม headshot ไปวะ แม่งมีสองตัวอีก โอ้ย โดดเป็นแกงการูเชียว อย่าเดินเยอะอย่าเดินเยอะ พี่ตามไม่ทันเลยน้อง โอเคไปไกลเลย <laughs> เฮ้ยกลับมาก่อนกลับมาก่อน อ๋อไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เรายังไม่เก่งพอนะครับ อันนั้นเป็นตัวใหม่ชัวร์ๆนะ ผมมั่นใจแล้วเพราะผมไม่เห็นรอยเท้าสีฟ้าที่มันเดินไปนะครับ โดนไหม ถูกตัวหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ยโอ้โหเอ้ย กวางมันเยอะจังเลย เฮ้ยทางรถไฟว่ะ เออ มารับผมหน่อยดิอยากกลับบ้านแล้ว <laughs> เฮ้ยมารับผมที เอ้ยเหนื่อยแล้วล่าล่านานมากเลยตัวเนี้ย อ๋ออ๋อมูสมูส เฮ้ย อะไรของมันวะ มันน่าจะเป็นมูสตัวที่เราตามหาที่ผมสงสัยไม่ใช่อะไรเมื่อกี้ผมมองมันอยู่เลย <laughs> เฮ้ยมองโคตรยากเฮ้ยโอ้ยยิงรายิงไก่นะครับยิ่งเข้าใกล้ยิ่งห่างกันนะครับ ช่างยากจริงเลยการไล่ตามของเขาเนี่ย <laughs> พอเราเข้าไปหาเขาก็ตีตัวออกห่างก็ห่างไกลเราไปเรื่อยๆทุกคน ไม่มีโอกาสได้เอากระสุนเจาะเข้าไปที่กระบาลของเขาเลยเออ แต่แน่แน่แน่ที่ลงแจงแจ้งแจง โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องยอมแพ้ไปนะครับเพราะว่าการล่ามันนี่เป็นอะไรที่ นานมากตอนนี้ผมอัดคลิปไปชั่วโมงนึงแล้วเนี่ย เออ นานมากนะครับล่าล่าล่าแบบโอ้โหทั้งวันทั้งคืนเนี่ย คือถ้าถ้าวิ่งตามไปเรื่อยๆมันก็คงจะบินหนีไปแล้วล่ะมันน่าจะเป็นกวางของซานตาคลอสนะครับเออ โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับถ้า ถ้า <laughs> เออจะล่าตัวอะไรก็รอติดตามชมนะครับหรือไม่ผมก็จะไปล่าตัวกากๆให้เก่งก่อนแล้วก็จะมาแก้แค้นมันก็ได้นะใครจะไปรู้เราบางทีอาจจะเป็นนักล่าที่มีประสบการณ์แล้วก็ได้ตอนนั้น ไปแล้วครับไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับทุกคนบ๊ายบาย